ที่เราจะได้ร่วมตักบาตร500 รูปนะคะในวันที่ 9 มิถุนา 2567 ที่จะถึงนี้นะคะ ที่จะถึงนี้ ขอให้เป็นเลขนำโชคของทุกๆคนนะคะใครชอบที่ไหนก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ ขอเลขรหัสหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
นะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมมากค่ะ ชอบเหมือนพี่สิริพงษ์ค่ะ910นะคะเยี่ยม109ชอบมาก <laughs> คุณจันทวดีก้อนทองคุณมริวันธรรมโมหมายเลขที่นั่ง จอ13
อ๋อจอมีผังจอให้ด้วยโอเค
สุดยอด ใช่เขามีผังที่นั่งให้ด้วยนะคะ เลขที่13นะคะ
ว้าอยู่หน้าห้านพาเลยอ่ะ โอ้อยู่หน้าพระประธานเลยอ่ะ
<laughs> สาธุเลยนะคะโชคดีอีกแล้ว
ดูดูดูสุดยอดไหม
โชคดีอีกแล้วค่ะ
สุดๆเลยเนาะ
เราเป็นคนที่โคตรโชคดีมากนะคะ
ไปที่ไหนก็ VIP เลยเนาะ
ใช่ทวยเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะสาธุใช่วันเกิดพี่ปุ๋ยอีกแล้ว วันเกิดพี่ปุ๋ยอีกแล้วนะคะแต่ที่สำคัญคือมั่งคั่งมั่งคั่งก็133 มั่งคั่งก็ 133
อืม วันนี้มั่งคั่งได้ไปหาหมอ
<laughs> ครูว่าน่าจะเจอกันทุกคนแหละนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันที่มีข่าวนะคะวันที่แบบว่าเจอ พี่ๆที่ชูป้ายนะคะ แล้วศูนย์เบนเขาก็แจกเลยนะคะแจกหนังสือให้ทุกคนได้ตรวจเช็คนะคะตรวจเช็คฟรีนะคะทุกคนฟรีทุกรายการนะคะ ฟรีทุกรายการ13ค่ะ31ค่ะ
เอ่มันเป็นจอ13ด้วยนะคะ713หรือเปล่าคะ
<laughs>
มันคือ713หรือเปล่า
เอาที่ชอบที่ชอบนะคะเอาที่ชอบที่ชอบมันมีจอ